ค่ะ ลายมือท่านใดมี Lucky M ลักษณะ Lucky M ชนิดไหนที่ดีที่สุด Lucky M นี่มีวาสนามาจากเนินต่างๆ มาจากที่ต่างๆกัน แต่ Lucky M ที่ดีที่สุดเป็นเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ เป็นผู้ที่มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน เป็นเพศตรงกันข้ามให้ความช่วยเหลือ และเป็นการที่ทำธุรกิจติดต่อกับต่างประเทศได้ดีรุ่งเรือง เพราะจากเนินจันทร์เนี่ยสามารถเป็นคน มั่งคั่งร่ำรวยและมีบุคคล อื่นช่วยเหลือ สามารถที่จะติดต่อกับต่างประเทศได้ธุรกิจการค้า ดังนั้น Lucky M ที่มาจากเนินจันทร์นั้นจะเป็นคนที่มีวาสนา ดีที่สุดกว่าทุกๆเส้น Lucky M ประกอบด้วยเส้นอะไรบ้าง ประกอบด้วยเส้นใจ เส้นวาสนา เส้นสมอง และเส้นชีวิต ลักษณะฝ่ามือท่านใด ถ้ามีเส้นมุ่งมั่น ถือว่าการกระทำของท่านไปสู่เป้าหมายและประสบผลสำเร็จ ฝ่ามือท่านใดมีเส้นอาทิตย์ชัดเจน ลักษณะนี้ฝ่ามือท่านนั้น บุคคลท่านนั้นมีวาสนาดีเป็นมหาอุด ถือว่ามีเงินทองมั่งคั่งร่ำรวย ฝ่ามือท่านใด มีเส้นพุธ ชัดเจน ไปตัดกับ Lucky M แสดงว่าบุคคลท่านนั้นมีธุรกิจการค้าที่มั่นคง และการเจรจาธุรกิจใดๆก็ประสบผลสำเร็จ และ ทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ขุมทรัพย์ บุคคลท่านนี้มีเงินมีทอง เพราะรู้จักเก็บ สินทรัพย์ของตน และขยันทำมาหาเพิ่ม นะคะและฝ่ามือท่านใดมีเส้นแยกออกจากเส้นชีวิต ตรงนั้นเรียกว่าเส้นหลักทรัพย์ ถ้าลักษณะฝ่ามือเช่นนี้บุคคล นี้ เป็น มหาเศรษฐี มั่งคั่ง ร่ำรวย สำหรับคลิปนี้อาจารย์นัน มาสเตอร์โค้ช NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ